สวัสดีเจ้า ตี้นี่คือเมืองแป้นะเจ้า วันนี้ ampai ปาเปื้อนๆ มารับลมตี้วัดนาคูหา จังหวัดแป้นะเจ้า บรรยากาศดีมาก แล้วก็ติดภูเขาตวยนะเจ้า แล้วก็มีทุ่งนาตวยนะเจ้า บริเวณนี้นะเจ้าเนาะ สุดยอดไปเลยเจ้า เมืองแป้มีตี้น่าแอ่วเยอะแยะมากเลยนะเจ้าเนาะ ท่านไหนตี้มาก็บ่ดีลืมแวะมาไหว้พระขอพรตี้วัดนาคูหาจังหวัดแป้นะเจ้า เจ้า ก็ปาเปื้อนๆ ชมบริเวณวัดนาคูหานะเจ้า จังหวัดแป้ นี่บริเวณสวยงามมาก ติดดอยเลยนะเจ้าเนาะ ติดดอยติดภูเขาเลยนะเจ้าเนาะ ก็บรรยากาศสุดยอดไปเลย อันนี้คือบริเวณตี้เฮามาเป๋นจุดชมวิวนะเจ้าเนาะ มีสะพานหื้อเฮาเดินไปตวยนะเจ้าเนาะ สะพานเดินไปตวย แล้วก็ด้านล่างก็จะเป๋นทุ่งนานะเจ้าเนาะ ด้านล่างจะเป๋นทุ่งนา นี่หื้อชมด้านล่างเลยนะเจ้า เป๋นทุ่งนา แล้วก็ด้านบนก็จะเป๋นภูเขานะเจ้าทุกคน นี่เดินไปตวย ampai เลย ว้าว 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 เดินโยกเยกโยกเยกเลยนะเจ้าเนาะ ampai ก็ต้องเดินระมัดระวังตวย แล้วก็ปาเปื้อนๆ ชมบริเวณวัดนาคูหานะเจ้า เป๋นสถานที่แห่งนึ่งของจังหวัดแป้ตี้น่าแอ่วนะเจ้า ท่านไหนตี้มีเวลาก็แวะมาแอ่วได้เลยเจ้า ดูกะ ว้าว วิวสวยเจ้า วิวสวยมาก ขอบอกเลยนะเจ้า ธรรมชาติมากเลยนะเจ้า ตี้นี่คือนาคูหาจังหวัดแป้นะเจ้า ว้าว เหมาะขนาดเจ้า เหมาะขนาดเลยนะเจ้าเนาะ จุดชมวิวตวย แล้วก็บริเวณรอบข้างก็คือธรรมชาตินะเจ้าเนาะ ทุกคนจ๋า ดู เหมาะแก่ เหมาะขนาด ปะโถ ดู เหมาะจ๋น เหมาะแก่เลย ดู ภูเขานะเจ้า แล้วก็ หรือว่าจะไปไหว้พระเจ้าตนหลวงก็อยู่ หันก่อเจ้า อยู่ก๋างแดดเลยเจ้า พระเจ้าตนหลวงนะเจ้า ตี้วัดนาคูหา หรือว่าจะเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ก็ได้นะเจ้า ต๋อนนี้ ampai ปาเปื้อนๆ มาชมบริเวณด้านนอก หรือว่าสถานที่ตี้เฮามาดูชมนานะเจ้า ชมนาแล้วก็ชมวิว ชมภูเขานะเจ้าเนาะ เป๋นจุดชมวิว สวยงามมาก แต่ต้องเดินเลาะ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  <laughs> ต้องเลาะเลาะหน่อยนึ่ง ว้าว เหมาะแก่ บ้านนาคูหาอี้นะ เปิ้นว่าเป๋นก๋านท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยชุมชนบ้านนาคูหานะเจ้า หมู่ 5 ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมือง จังหวัดแป้ของเฮานี่เองนะเจ้าเนาะ ชุมชนก็น่าฮัก แล้วก็เป๋นตี้น่าท่องเที่ยวตวยนะเจ้า ไทยแลนด์ หันก่อธงชาตินะเจ้าเนาะ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์นะเจ้า หูย เหมาะแต๊เหมาะว่า ผ่อดู ปู๊ด สุดยอดไปเลยนะเจ้าเนาะ ค่ะ วันนี้ก็เอามาฝากสำหรับเมืองแป้ บ่ได้ลืมแวะมาแอ่วนะเจ้า จังหวัดแป้ของเฮานะเจ้าเนาะ โอเค บายบาย